เคยไหมครับ เวลาแบตหมด ไม่สามารถขับรถไปที่ร้านแบตได้ พอโทรไปสั่งแบตเตอรี่ ช่างก็ถามว่าใช้แบตรุ่นไหนอยู่ เจอคำถามนี้ไปก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว แล้วมันดูตรงไหนว่าเป็นรุ่นอะไร วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการบอกรหัสแบตรุ่นแบตเพื่อให้ช่างแบตรู้ว่าเราใส่แบตเตอรี่รุ่นไหนอยู่กันนะครับ แบตเตอรี่ตัวอย่างที่เอามาให้ดูวันนี้นะครับ เป็นยี่ห้อพูม่าเวลาดูนะครับให้ดูตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นแบตพูม่ารุ่นนี้เป็นแบตเตอรี่ AGM ขนาด 12 โวลต์นะครับ แล้วก็รุ่นเนี่ยเป็นรุ่น LNC นะครับ ขนาด 80 แอมป์ เพราะฉะนั้นเวลาเราบอกช่างก็แจ้งไปว่าเราใส่แบตเตอรี่ยี่ห้อพูม่านะครับ เป็นแบต AGM ขนาด 12 โวลต์ 80 แอมป์นะครับ รุ่น LNC เพียงแค่นี้นะครับ ช่างก็สามารถจัดแบตเตอรี่ให้เราได้ตรงรุ่นที่เราใช้งานอยู่นะครับ ง่ายๆแค่นี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ